ลีโอเนลเมสซี่อาจกลับไปเล่นฟุตบอลที่ยุโรปเพื่อเรียกฟอร์มและป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินาทุกคนคิดว่าถ้าเมสซี่กลับไปเล่นที่ยุโรปจริงๆเนี่ยควรไปเล่นทีมไหนนะเพื่อยกระดับตัวเองแล้วก็ป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลก แถวนี้ดีป่าววะ <laughs> คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกัน อี เอส พี เอ็น Tier สอง รายงานครับว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยพิจารณาในการกลับไปเล่นที่ฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการยกระดับเกมให้สูงขึ้นเรียกฟอร์มการเล่นเพื่อให้คู่ควรกับการเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของอาร์เจนตินาป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลกนักข่าว tier หนึ่งจากอาร์เจนตินาก็รายงานเสริมครับว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยจะหมดสัญญากับอินเตอร์ไมอามี่ปลายปีนี้แล้วและคาดว่าจะไม่ต่อสัญญาจะย้ายออกปลายปีนี้แล้วก็หาลีกที่มีการแข่งขันสูงกว่าเดิมก่อนฟุตบอลโลกกลางปีหน้าสำหรับตัวผมนะบาร์เซโลนาก็คงเป็นทีมที่เมสซี่อยากกลับไปมากที่สุดแหละแต่ว่าสถานการณ์การเงินของบาร์เซโลนาเนี่ยก็ไม่สู้ดีนะนิโก้วิลเลียมส์ที่พยายามดีลตั้งแต่ปีที่แล้วจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังดีลไม่ได้สักทีเรื่องปัญหาของการเงินอ่ะหรือว่าออกลูกบ้าไปเลยอยากเล่นลีกที่มีการแข่งขันสูงกว่าอเมริกาไปซาอุไหมไปเจอกับพี่โดไปอยู่ด้วยกันผมว่ามันจะเป็นภาพที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยนะซาอุจ่ายค่าเหนื่อยให้เลโอเนลเมสซี่ไหวแน่นอนไม่แน่นะภาพฝันที่เราอยากเห็นเลโอเนลเมสซี่เล่นทีมเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ในปีหน้าทุกคนคิดว่าไงคิดว่าเมสซี่ควรจะย้ายไปทีมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ